Hello what's up guys อยู่กับผม ที เอ็กซ์ Bonball นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ M หนึ่งศูนย์สาม Heavy Tank รถถังขนาดใหญ่ อีกหนึ่งแบบของอเมริกานั่นเองนะ สร้างมาเพื่อรับมือสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็น ปืนหลักเป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ใช้พลประจำรถถังประมาณ ห้า นายนะครับ โอเค ไปดูความโหดของรถถังคันนี้ครับ ไปกัน intro มา โยโย่ ตอนนี้อยู่ในโลกของผม Bonball โอ้โห อี เจ็ดห้า ไปทางนู้น ยุโรป เอ็น เอ อย่างเงี้ย เออ มันก็ ใครเคย test ยุโรปก็จะได้ จะได้รถถังคันเดิมมา ไม่ค่อยมีคนเล่นอัตราจรแน่เลย tier หลังๆเนี่ย หรือยังมีใครขึ้นไม่ได้ปะวะ <laughs> มันขึ้นยากมากเลยอัตราจรเนี่ย เบ๊ะ นี่ไง โดนไปสี่ร้อยสาม รู้เรื่องนะครับ ลูกหนึ่ง นี่ไง ยิงไปสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ไม่ซิด น่ามี citadel นะ รางปืนแตก เคลียร์ให้ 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 เสียดายกระสุนแต่จะเคลียร์ให้นะครับ พิมพ์ในเว็บ Google ได้เลยนะครับ Tank Company เฮ้ย โดน spot จากไหนวะ เฮ้ย ซ้ายเข้า ซ้ายเข้าเป็นโหยงเลย พวกมึงโดนกูตุ๋ย พลขับมันตายทำไมมันขับรถถังได้วะ พลขับตายมันขับรถถังได้วะ แตก อุ้ย แม่งเกาะพอดี อุ้ย อุ้ย เด้งพอดีเลย เฮ้ย มีอีกแล้ว แม่งอยู่หลังว่ะ ชิบหายแล้ว หันข้างไป หันข้างไป เจ็ดต่อสิบเอ็ด เออ โผล่หัวเว้ย เด้งไปดิ เด้งไปดิ citadel ไปดิ โอ้ย citadel อะไรล่ะ ล้างปืนแตกไปดิ อย่าฝืน อย่าฝืนยิงพี่น้อง ขอร้อง อย่าฝืนยิงพี่ โอ้ยยิงไม่เข้า เพื่อนโอ้ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย ยื้อต่อไปไม่ไหวแล้วนะ อยู่ไม่ไหวแล้วนะ แข็ง แข็งพอปะ แข็งพอไหมน้องๆ โอ้โคตรแข็ง นี่ไงยิงวอตยิงยิงตั้งนานไม่เข้าเป็นไงล่ะ ยู อี ยู ครับ อี ยู นี่อ่ะเข้าหน้าไปดิ บนปืนตายไปดิ
ดิจิตอลดิจิตอล
หลอกหลอกหลอนหลอกหลอนหลอก โดนเข้าหลังแล้วเป็นไงล่ะ
ดิจิตอล
เอ้าหันมาอย่างงี้แตกดิครับโอ้ยลัง ลังปืนไม่แตก <laughs> ลังปืนไม่แตก quest สำเร็จพอดีโอเคเคลียร์ มีคนหิวครับ ว่าไงอ่ะ ว้ายยิงไม่เข้า เบ๊ะเข้าให้ เรียบร้อยนะฮะ ไปแล้วแหละสุขิตแล้วแหละคันนั้นแหละ เก็บงานให้ยิงไม่เข้าอีกเวรกรรมแท็กให้นะฮะเราแท็กให้เขานะเสียดายว่ะถ้ายิงแตกคันนี้เป็นของเราไปแล้วเนี่ย พลาดได้ไงวะ ปล่อยเขาเคลียร์ไป โหลดยังไงพิมพ์พิมพ์เว็บ Google ครับพิมพ์ไปว่า Tank Company ยิงไป ห้าพันสี่ร้อย ครับคลิปไม่ได้อัดด้วย <laughs> เศร้าใจเลย ชนะนะฮะ เปรียวมาก เมื่อกี้โดนลุมสามคันไม่ตาย <laughs> นาโกย่าเองก็รู้มากเกินไปแล้ว วันเสาร์ stream ครับวันเสาร์ stream ได้ ห้าพันเก้าร้อย เนี่ย